ถ้าคุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ ได้โปรด อย่าทำแบบผม อย่าเปิดตู้นั่นเด็ดขาด เรื่องมันเริ่มจากความคึกคะนอง ผมกับเพื่อนไปลองของกันที่คอนโดร้างท้ายซอย ที่นั่น ผมเจอมัน ตู้ไม้เก่าๆ ตั้งอยู่กลางโถงทางเดินฝุ่นเขอะ บนบานประตู มีแผ่นทองเหลืองสลักไว้ว่า ตู้คืนของ เพื่อนผมหกว่า คงเป็นตู้เก็บของที่คนลืมไว้ แต่พอผมลองเปิดดู ข้างในกลับเต็มไปด้วยของมีค่าสร้อยคอทับทิม นาฬิกาพกเรือนทอง ปากกาหมึกซึมโบราณ ทุกชิ้นดูเหมือนใหม่เอี่ยม เหมือนเพิ่งมีคนเอามาวางไว้เมื่อวาน ความโลภมันบังตาครับ ผมแอบหยิบสร้อยคอเส้นหนึ่งออกมาตอนเพื่อนเผลอ วินาทีที่สร้อยสัมผัสมือ ผมรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าสถิตแล่นไปทั่วร่าง แต่ก็แค่แวบเดียว คืนนั้น ผมเริ่มฝันแปลกๆ ฝันว่ากำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หวีผมยาวสลวยด้วยหวีงาช้าง ทั้งที่ผมเป็นผู้ชายผมสั้น วันต่อมา ผมเริ่มฮัมเพลงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นเพลงกล่อมเด็กโบราณ แล้วผมก็เริ่มลืม ลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆ ลืมว่าเมื่อเช้ากินอะไร ลืมชื่อเพื่อนสนิทที่ไปคอนโดร้างด้วยกัน เมื่อกี้ผมจะโทรหาแม่ แต่ผมกลับนึกชื่อท่านไม่ออก ผมจำหน้าท่านได้ แต่ชื่อมันว่างเปล่าไปหมด ในหัวผมตอนนี้กลับมีแต่ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอกำลังร้องเพลงกล่อมเด็กเพลงนั้น เพลงเดียวกับที่ผมฮัมออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมวิ่งไปส่องกระจก และนั่นคือตอนที่ผมกรีดร้อง ผมเห็นใบหน้าของตัวเอง แต่ข้างหลัง มีใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นซ้อนอยู่ เธอกำลังยิ้ม เป็นรอยยิ้มของเจ้าของที่กำลังจะได้รับของคืน ผมเข้าใจแล้ว ตู้ใบนั่นไม่ใช่ตู้คืนของหาย แต่มันคือ ตู้คืนเจ้าของ การหยิบของออกมา คือการยอมรับสัญญาแลกเปลี่ยน แลกเอาตัวตนของเรา เพื่อให้ความทรงจำของเจ้าของเดิมที่ถูกลืม ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในร่างของเรา ตอนนี้ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว แต่ผมจำได้แม่น ว่าสร้อยเส้นนี้ คุณย่าเคยให้ฉันเป็นของขวัญ และมันรอคอยเจ้าของคนใหม่ อยู่ในตู้นานเหลือเกิน รอให้ใครสักคนมารับแลกต่อไป